อีกไหม
วันนี้อาจจะออก435 43ก็ได้เป็นแล้วถามว่าทำไมถึงพูดแบบนี้มันอยู่ในปก นะของมี3ชิ้นมี4ชิ้นมี5ชิ้นนะถ้าออกตามนี้ก็ถือว่าตรงอ่ะทีนี้ผมพูดปากเปล่าให้ฟังเฉยๆอันนี้ผมแปลกึ่งเพราะว่ามันมีภาคบังคับคือ8หลักแสนมาบังคับ
อันนี้ลุงแปลนอกปกเลย ครับ
ทำให้เราฉีกไม่ได้
อ่า
เพราะว่าทุกครั้งอ่ะ8หลักแสนมาก็มันไม่หลุดกรอบเท่าไหร่อ่ะ มันก็เลยถ้าจะหลุด7หลัก ที่ออก700มันเราไปได้เพราะว่าดอกป๊อปปี้
อืม
เราก็เดินแบบสองทางคือแบบ ดอกป๊อปปี้กับกรอบ8หลักแสนผสมกัน นะครับก็เดินไปอย่างนี้ก็ ถือว่าเข้าไปที่ดอกป๊อปปี้เป็น00นะเลขบน วันนี้มันก็เป็นลักษณะคงไม่หนีกันเท่าไหร่มันน่าบางครั้งมันก็หลอกเรามั่งอ่ะปกอ่ะไม่ใช่ว่ามันจะตรงตลอด
ครับ
เมื่อกี้ถามว่ามันง่ายไหมก็น่าจะง่ายเนาะตัว S เยอะๆมา S บนล่าง5บน5ล่างก็มี0
อืม
0ล่างก็ถือว่าเข้าเป้าอยู่ ถ้าคนจับดีๆก็ได้เพราะว่าตัว S นั่นแหละ
ครับ
แต่มันไม่มาคู่อ่ะมันไม่มา55มันกลายเป็น52อ่ะ
บนล่าง
เลขตัวเก่ามาตัว
ถ้าอย่างนี้พวกกระด้งเยอะๆพวกไอ้กลมๆเยอะๆนี่มีสิทธิ์เบิ้ล0 0ไหม
มันตามหลักมันก็มีแต่ว่าเขาจะหลอกเราหรือเปล่ากันนั่นแหละ
อืม ไม่คือล่างอาจจะเป็นติดศูนย์บนอาจจะติดกรอบเราก็ได้ นะแยกกันไปอย่างนั้นประมาณนั้นไหม
ก็ดู มันอาจจะเป็นไปได้แต่ว่าถามว่า มันจะเกี่ยวกับศูนย์ไหมแบบนี้
ใช่ผมว่ามันมี กระปุกเยอะศูนย์เนี่ย
นี่ถ้าถามเซนผมอ่ะ มีอยู่คืนหนึ่งผมไม่ได้เล่าฟังฝันว่า ตื่น ก่อนจะตื่นนะ ว่าผีมาข้างหลังผมอ่ะผมเลยร้องกากเลย เมียก็จังหวะเมียมาปลุกพอดี
ผวางั้นนะ
ร้องอะไรก็บอกว่าฝันว่าผีหลอกงั้นก็เลยว่ามันเกี่ยวกับเลขศูนย์หรือเปล่า ถ้ามา00ก็เป็นง่ายไปเลยอ่ะ แต่มันก็น่าคิดนะไอ้ที่ <laughs> มันมีหลายอย่างอยู่งง
ผมเห็นมันกลมๆเยอะนะอันนี้ตามที่ผมมองนะลุงเห็นกลมๆมันเยอะเนี่ย
ไอ้กลมๆมันมี5
อืม
มันมี5แล้วก็ มี5ชิ้นแล้วก็ไอ้เป็นถุงอ่ะมี3ชิ้น แล้วผ้าน่ะมี4ชิ้นก็ ถ้าจะออก5 3 4 4 3 5ก็ถือว่า เป็นง่ายไปเลย
ครับ
ทีนี้มีอะไรมันโค้งๆเหมือนไอ้ที่รองคอ
ไอ้ไว้บนรถ
ที่ ไว้บนรถอะไรแบบนี้
เกี่ยวกับรถด้วยเหรอ
<coughs> ไม่งอๆไปนี่ส่วนมากมันจะเกี่ยวกับเลข9เลข6เนาะตามผมมองแบบนี้ ทีนี้มาดูกระด้งกระด้งก็ใส่ขนมอะไรนี่รู้สึกเป็นขนมหรืออะไรไม่รู้
อืม
กระด้ง มันเด่นชัดเกินไปอ่ะ จะหลอกให้เราหลงทางเล่นศูนย์หรือเปล่า ออกจริงๆไปออมทรัพย์การเกษตรนี่ผมเลยพยายามยึดแปดหลักแสนไว้เป็นตัวอย่างถามว่าถูกไม่ถูกไม่รู้นะแต่ว่า เราเชื่อมั่นมีความรู้สึกว่ามันน่าจะอยู่โซนนี้ ถ้าตามไล่ไปดูก็จะเชื่อมันนี้ มันน่าจะไปประมาณนี้เราต้องแบ่งแยกจังหวะ คือปกบางครั้งเขาก็ไม่โชว์ตลอดเขาก็มีหลอกมั่งอ่ะ นะครับ คนที่ไม่ได้แปล ไอเราแปลมานานเราก็พอจะมองทางออกบ้างไม่ออกบ้างแบบนี้ ไอคนที่เพิ่งมาหัดแปลก็ดำไปอย่างเดียวเลยไม่รู้ ของเรามันมีทั้ง ข้อมูลหวยแล้วก็ การแปลปกคือมันสัมพันธ์กันนะ
ใช่ครับ
เราไม่ใช่อย่างเดียวคือมีบันไดตัวเลข แล้วมารวมเซนส์ฝันอีกมันหลายอย่าง
นี่คือเทคนิคของเรานะครับทั้งสไตล์ตัวเลขทั้งอะไรตัวเลข
015อยู่ประมาณนี้ซ้ำ8หลักร้อยยังพอทนอยู่ แนะนำได้แค่นี้อ่ะ
ตัวอาจารย์แม่หน่อยครับลุง
ให้ดูไปแล้วเนี่ย
ยังไม่ค่อยชัดเดี๋ยวมาดูใหม่นะครับ FC ใหม่
วิจารณ์เนาะ
ดูอาจารย์แม่ก่อนดูแต่อาจารย์แม่ก็แดงๆแล้วล่ะ
ดังมากมันก็ไม่ออก
ก็
ก็เห็นผลหลายอย่างแล้ว
ตามประสบการณ์เลยใช่ไหม
ตามประสบการณ์เลย เลข ไม่ดังหรอมันชอบออกช่วงนี้ชั่วโมงนี้มันขายของเก่า หวยขายเลขเก่า
ว้า สไตล์เลขเก่าๆเลย
ๆ เลยเจ้ามือไม่ได้จ่ายเยอะพูดง่ายๆ987ยังไปเอา8เอาแล้วแต่ชอบนะผมไม่รู้หรอก
7ของลุงไม่มี8อยู่แล้ววันนี้ ฝัน72นะครับ072สวยเนาะ072
ต้องลองไปดูนะ คือถ้าพูดเรื่องเศรษฐกิจเราไม่พูดดีกว่าเพราะหนึ่ง แม้แต่ประชาชนยังรู้ว่า เลยว่าเศรษฐกิจไม่ดีคนอื่นน่าจะรู้เหมือนกัน
เหมือนกันหมดครับ
คือทุกวัน ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ช่างเถอะ เราก็ไม่ค่อยอยากไปยุ่งเท่าไหร่ว่า ไม่ว่าจะเรื่องเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง นี่แหละลบกันดูนี่แล้วก็ แม้แต่เรื่องเกี่ยวกับการเมืองอะไรประชาชนก็รู้หมดนะล่ะนะเรื่องจริง
รู้แล้วเพราะว่าโลกมันกว้างขึ้น
มันกว้างขึ้น เพราะงั้นก็ เราพยายามทำดีๆอ่ะ
ครับ
ประชาชนเขาเห็นนะก็อยู่ประมาณนี้ละ
ทีวีก็อยู่กับเรานี่
เพราะประชาชนเขาตัดสินใจเองได้เขารู้จักหมดแล้วทุกวันไปหลอกกันไม่ได้แล้ว
ครับมันเปิดหมดแล้ว
นะครับคือเรื่องหวยเหมือนกันแล้วก็พูดไปตรงๆอะ ไม่มีการปิด อยู่ประมาณนี้นะถ้าแปลตามฝันไป
จับงูได้
แล้วไอ้คนที่ส่งน้ำแข็งก็จับเหมือนกันจับตัวหนึ่งก็ไปใส่กระสอบ แล้วก็จับงูแล้วมีคนอีกคนก็จับงูเหมือนกัน แต่ผมเอาให้เขาไปอย่างนี้ มันคือเรื่องเลขที่เราให้ไปถูกหรือเปล่าแบบนี้นั่งคิดไปอยู่
บอก
มันก็น่าจะเป็น เมื่อกี้เราให้915อาจจะเป็น975มันมีสองอย่างประเด็นมีแค่นั้น1กับ7ใครจะมาแบบนี้วัดกันถ้าลง
อืม
ถ้าขึ้นสูงหน่อยก็น่าจะเป็น7ถ้าต่ำก็น่าจะเป็น1อยู่ประมาณนี้
ไม่แน่
ก็ไม่เกิน71ก็ไอ้715
975
915 975ไม่เกินนี้
975
เลขกลุ่มนี้เพราะว่าส่วนมากเขาจะปัดมาทางซ้าย ก็จะมี159 759อยู่ประมาณไม่เกิน3ตัวนี้
ฝันเมื่อคืนนี้
ฝันเมื่อคืนก็เลยฝันทำไมฝัน
ตัวใหญ่ไม่งูน่ะ
งูก็ตัวใหญ่พอประมาณนี่แหละคือมันเป็นเห็นงูเห่าเผือกตัวหนึ่ง
มันจะเข้าบ้านบอก
ไม่ได้เดินไปตามทางเลยเห็น
ในความฝันนะ
มันเลยก็ว่ามันลักษณะคล้ายเหมือนกันคนหนึ่งกำลังจับผมก็จับแล้วตัวหนึ่ง เป็นงูสิงของผมอีกคนกำลังจับเป็นงูเห่า เผือกอีกคนก็ คนที่รถน้ำแข็งแกก็ไปใส่กระสอบก็งู3ตัวนะ
อืม
ก็เลยว่ามันเกี่ยวกับเลขอะไรแบบนี้ถ้าเราแปลมันก็มันมี1มี5มี9หรือจะ759อยู่ประมาณนี้ถ้าแปลนะแต่อย่าไปเชื่อนี่คือเล่าให้ฟังเฉยๆ
โอ้เลข ล่างเพราะ
เพราะว่าถ้าหวยบนออกประมาณ15
อ่า
หรือ16 19แบบนี้
ครับ
เลขล่างเขาต้องพ่วง9อีก อาจจะเป็น9
อืม
95 94 97อะไรอยู่ประมาณนี้ไม่เกินนี้
โอ้เป็นสไตล์9บน9ล่างหรือ5บน5ล่างเหรอ
เมื่อกี้5บน5ล่างวันนี้อาจจะเป็น5คงไม่ใช้อีกใช้ซ้ำเดินเหมือนเดิมอาจจะเปลี่ยนเป็น9บน9ล่าง
ครับ อ๋อ
สมมติถ้าออก719อาจจะออก97 19บน97ล่างอาจจะเป็นลักษณะนี้ก็ได้
สไตล์ล่าง
ออก519ข้างล่างก็ แต่ส่วนมากหวยสไตล์แบบนี้9มันชอบเป็นมาอยู่ล่างนะ
อืม
ข้างบนอาจจะต่ำๆหน่อย
อันนี้สไตล์ล่างนะ
ตามที่เคยเจอจำได้แล้วข้างล่างจะเป็น 9เป็น9อะไรแบบนี้แต่ผมเล็งไว้95มันน่าจะ
ครับ ก็สวย
ก็สวยตามที่เราพูดไว้วันแรกอะอาจจะมามี95หน้าสน96 94 97อยู่ประมาณนี้ละ ประมาณ4ตัว ถ้า97มาล่างข้างบนก็19นะถ้าหรือ15ก็ช่าง มันก็จะต้องออก9997ในตามผมเดาไว้นะนี่97หน้าสน
ก็ชุดที่ลุงแตกไว้เยอะๆชุดไหนนะแตกออกจากกรอบใช่ไหม
ที่ น่าเป็นโบชัว
อันนั้นชุดเต็มที่ลุงแตกออกให้
ผมพยายามนี่แหละผมพยายามว่าจะ mark ตัวไหน
เนี่ย
คืออันนี้เบื้องต้นผม
อันนี้ชุดนี้นะให้ดูก่อนเลย
อันนี้คือโบชัวที่ผมทำไว้อะ
เนี่ยเลขทั้งหมดมันมีกี่ชุด
ค่อน ประมาณ10 กว่าตัว
อ่า
แล้วค่อนข้างจะโอเคอะ
อ่า
เราเคยทำมาหลายครั้งแล้วแล้วก็รู้สึกว่าโอเค มันจะได้ทั้งบนทั้งล่าง
ใช่
ตามประวัติกรอบ8หลักแสนนะ
แต่เราจะจับยังไงนี่
แต่ช่วงมันชั่วโมงนี้เป็นยังไงไม่รู้เพียงเราจะ mark ตัวไหนสุดถ้า 9เราจะชอบอะไร
ครับ
เห็นไหมเริ่ม
แต่ผมเห็น 97แดงๆอยู่นะ
มันเริ่มแดงแล้ว มันมีเทคนิคนิดๆหน่อย
อันนี้คือชุดเต็มนะยังไม่ได้ตัดออกเนอะ
ๆยังไม่ได้ตัดนะ
ถ้ามีเลขดับก็เอาไปตัดเอา
ไม่ 5 ปีที่แล้วผมก็5 ปีที่แล้วผมก็เขียนอย่างนี้แล้วผมก็จะ mark งวดนั้นได้ทั้งบนทั้งล่างนะจำได้
ใช่ผมก็เลยบอกว่าให้ไปมาไปตัดเอาเด้อเลขดับ
แต่จะเริ่มตัด mark มาอาจจะเพิ่มอีกตัว2ตัวแค่นั้นล่ะ
อืม
นี่คือโบชัวแบบผ่านการคิดแล้ว
ครับ
แต่ถ้ามาศูนย์มาผมก็ไม่รู้จะเป็นเลขอะไรเนอะ แนะนำอยู่อย่างหนึ่งถ้าเลขศูนย์มาแทรก
อืม
ผมก็มองไม่ออกว่าไปยังไง
ศูนย์ผมอยากให้ลงล่างหรือเปล่า
ถ้าตามรูปมันอยู่ล่าง
ไม่เอา นี่แหละผมก็ว่าตามปก
แค่นั้นถ้ามาล่างก็90นี่นะ ถ้าคุณจะมาเชื่อมเลขล่าง
60มันดัง
60มันดังแล้ว
มันออกบ่อยแล้วอ่ะ
มันออกบ่อยแล้วก็ออก90ก็ได้ไม่เสียหาย
เป็น90
แบ่งให้อาจารย์อื่นเขาถูกมั่งให้เขาดังมั่ง
ลุงจะเอาบน3ตัวใช่ไหมงวดนี้
อย่าจะไปดังแต่อาจารย์เดียวเกินไป อยากให้ เซียนคนอื่นก็ถูกมั่งอ่ะแบ่งกันทั่วมั่งไม่ใช่จะไปแต่อาจารย์เดียว
อืม
รับปิดอยู่นั้นล่ะ โอ้